สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง
ผีเสื้อฟิล์ม
นะครับทุกท่าน ก็แมงกะบี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดนะครับที่นี่ก็เรียกวัดอะไรนะบ้านขอม นะวัดบ้านขอมนะทุกท่าน อ่ะครับวันนี้ก็นะครับเป็นวันที่ 18 นะครับมกราคมนะครับ 2569 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคิวงานน้องต้นข้าวกันนะครับ ก็เวลา 21:30 น.งานประจำปีปีทองหลวงพ่อโต วัดโสภนาราม บ้านขอม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งเมื่อคืนผมเองก็ไปถ่ายคลิปนะครับหน้างานมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ แต่เมื่อคืนไปไลฟ์สดเนี่ย สัญญาณค่อนข้างดึงกัน นะครับค่อนข้างดึงกันมากเลยแหละ นะครับไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าในค่ำคืนนี้ สัญญาณนะครับการไลฟ์สดนะครับ มันจะ กระตุกไหมนะครับ เพราะเมื่อคืนขนาด ผมไปไลฟ์นะครับยังหมุนนะ คืนนี้ก็ภาวนากันแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ก็หลัง ยาวเลยนะครับ17ไม่ใช่17 18ครับ18 19 20 3วันนี้รวดเลย นะครับ19เนี่ยนะครับก็อยู่ที่วัด ลาดรังสรรค์ นะครับ อยู่ข้อกระบือนะครับ อำเภอเมืองเรานี่แหละนะครับสมุทรสาครนะครับจากนั้น แล้วก็ไปที่อำเภอสองพี่น้องอีก สำนักงาน NVP ใช่ไหม นะครับ มาดูกันคอมเมนต์กันต่อนะครับ มาเลย ลุงรอดูข้างๆเวทีมาแล้วเนาะ แล้วก็เจอกันหน้าเวทีลูกสาว รู้สึกว่าเอ๊ะแต่ว่า มันเป็นงานฟรีนะเมื่อคืนคนเต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้เก็บบัตรหรือเปล่า เก็บบัตรคนก็เยอะแหละถ้าเกิดว่าเก็บไม่แพงนะ รอชมลูกสาวต้นข้าวทุกวันค่ะเพราะรักลูกสาวของพวกเรา รอชมด้วยความคิดถึงนะลูกสิ่งที่แม่ฟังมาเมื่อหนูร้องเพลง เสียงหนูคนเดียวแม่ก็ว่าใช่เลย พ่อพ่อแม่กำลังร่วม อินอารมณ์แต่ก็ต้องชะงัก กับเสียง FC หน้าเวที ถ้าเป็นเพลงเร็วค่อยให้ร่วมนะจ๊ะแม่ได้ยินหลายเพลง หลายคนแล้วจ้ารวมถึงแม่ด้วยนะครับ โอเค ก็คือถ้าเป็นเพลงช้าๆก็ให้น้องข้าวร้องไปคนเดียวเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงเร็วก็ให้ FC มีส่วนร่วม ร้องมาอะไรประมาณนี้เนาะ ผมว่านะถ้าเปิดเพลงเปิด ถ้าเพลงเปิดตัวเป็นเพลงจากใจต้นข้าว คนน่าจะฟังและอินกับบทเพลงเริ่มต้นนะครับผมก็ว่าน่าจะดีนะ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นตัวตนของต้นข้าวเลยนะครับ ที่เป็นคำร้องสำคัญ หนูมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ เสียงลายเซ็นของตัวเองเสียงแบบนี้หายากมาก ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดแต่เป็นเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ วันไหนน้องมีเรียนรับงานเดียวจะได้พักผ่อน ปูเสื่อรอแล้วจ้าได้เวลาจับมือร้องไปด้วยกันนะครับ รอชมลูกสาวต้นข้าวทางไลฟ์สดนะเพลงมะนาวไม่มีน้ำสโหนสะเดาร้องแล้วในต่อไป พ่อแง่แม่งอนร้องคู่กับพี่ปิงเพลงน่ารักน่ารักสนุกมากอยากฟังมากค่ะ แล้วก็ รอชมจ้าเดินทางปลอด รอชมทางไลฟ์สดนะจากพนมทวนกาญจนบุรี อย่าลืมไปไหว้หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมด้วยนะท่านศักดิ์สิทธิ์มาก แม่จะคอยดูไลฟ์สดจ้าอยู่อุดรธานี ลูกสาวเดินทางเผื่อรถติดไปด้วยนะครับ อยากให้น้องร้องเพลง จากใจต้นข้าวเป็นเพลงแรกขอบคุณแฟนเพลงที่นั่งรอชม รอฟังนะครับ ขอบคุณที่แจ้งคิวงานให้ทราบจะได้ติดตามรอชมน้องต้นข้าว นะครับแสดงบนเวทีแล้วก็ สวัสดีมีชัยร้องไปเต้นไป แล้วก็ รอชมผมดูคลิปต้นข้าวร้องเพลงเรียกพี่ได้ไหม ร้องได้เพราะเหลือเกินอยากฟังเต็มเพลง รอชมจ้าคนสวยเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ คืนนี้พ่อพ่อแม่คงหายคิดถึงแล้ว รอชมไลฟ์สดค่ะเดินทางปลอดภัย ตลอดเส้นทางนะคะพร้อมกับทีมงานค่ะ ถึงลูกสาวแก้มป่องจังเลยพ่อรอชมไลฟ์สดนะคนเก่ง โคกขามแค่ปากซอยต้องไปชมให้ได้เลยจ้า แสดงว่าเป็นคนแถวนี้
ทางไลฟ์สดนะครับ
เราโดนไลฟ์ เราดูไลฟ์คืนนี้ให้กับลูกสาว ไปดูแสดงสดไม่ได้คอยดูทาง Facebook เอาเพราะอยู่ห่าง ไกลความเจริญแต่ก็เป็น FC ของต้นข้าวตลอด เพราะน้องเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถสูงโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับทุกท่านครับ โอเคครับ เสื้อนะครับวันนี้แมงกะบี้ก็ใส่ เสื้อนะครับของน้องต้นข้าวนะครับ พิมพ์ลายนะครับนี่นะครับ นี่ ไหมครับ สวยไหม นี่นะครับตัวนี้นะครับทุกท่าน อย่างสวยงามนะครับทุกท่าน นี่ครับ อันนี้คือเป็น ข้างหน้านะครับนี่เป็นข้างหลัง นี่ครับข้างหลัง นะครับข้างหลังนะครับทุกคนนะครับสวยไหมครับ ก็จะมีร้านนะครับสกรีน นะครับ อยู่ที่ในงานนั่นแหละ นะครับร้านเนี้ยจะอยู่ตรงข้างๆเวที คอนเสิร์ตนะครับแต่มันอยู่ ตรงซอกนะครับหาให้เจอนะครับ มันไม่ได้แบบอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะมีอยู่ร้านเดียวที่สกรีนรูปใส่เสื้อนะครับทุกท่าน เมื่อคืนแมงกะบี้ก็ไปรอ นะครับเขาสกรีนเนาะ ก็ได้มา2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น ลายของช่องของผมนะครับผมก็จะแบ่งเป็นช่องผมแล้วก็ของน้อง นะครับ ก็เอาไว้ใส่นะครับ เวลาที่เราไป ถ่ายคลิปไลฟ์สดนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็คิดว่าวัดแตกแน่ๆนะครับเมื่อคืนคนก็เยอะมากนะครับ ก็คือที่เนี่ยต้องบอกว่าแรงงานชาวพม่าเยอะเยอะมาก นะครับเมื่อคืนเนี่ยที่มาเนี่ยผมก็เห็นหมดเลยโอ้โหนี่เราอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะครับ ชาวพม่าเยอะมากเลยทุกคนที่มาทำงานที่นี่เพราะว่าโรงงานเยอะ สมุทรสาครก็รู้กันอยู่ว่าพม่านะครับแรงงานพม่าเยอะมากนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนาะแต่ว่าผมห่วงอย่างเดียวคือเรื่องเน็ต นะคือเรื่องเน็ต ห่วงมากเพราะว่า เมื่อคืนไปไลฟ์แล้วเกิดอาการหมุน แล้วคราวนี้มันจะรอดหรือเปล่าวันนี้ นะครับ ก็รอดูนะครับทุกคนว่าจะรอดหรือไม่รอดเพราะว่า คนมันเยอะมาก นะครับ ถ้าไม่รอดก็คงจะได้แค่ถ่ายคลิป นะครับ เพราะว่ามันก็ทำได้เท่านี้ นะครับสัญญาณมันไม่ดีก็ต้องถ่ายคลิปเอา นะครับห่วงอยู่เรื่องเดียวเลยนะครับส่วนที่ วัดลาดรังสรรค์ ผมไปไลฟ์ก็ปกติ นะครับไม่ได้หมุนแต่ว่า วัด บ้านขอมเนี่ยหมุน คนกำลังมาดูเยอะเลยสักพักหนึ่งไปถึงหน้าเวทีไปฝั่งโน้นปุ๊บหมุนเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ